พร้อมจะไปฉีดวัคซีนแล้ว พรามฉีดเลยค่ะหมอ หวังว่าจะไม่ซื้อเพิ่มนะคะ ฝากด้วยนะคะ
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงเช้านะคะ วันนี้นะคะจะเป็นวันที่เราจะไปฉีดวัคซีนกันทะดา กุ๊กก็เลยมาถ่าย vlog ให้ดูนะคะว่าเตรียมตัวยังไงก่อนไปฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็หลังจากฉีดวัคซีนมาแล้วมีอาการยังไง เอ่อมีผลข้างเคียงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ มื้อเช้าวันนี้นะคะ เราทำเป็นข้าวเหนียวไก่ย่าง ตอนนี้นะคะกำลังย่างไก่ด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ เพื่อนๆไปทำกันได้นะคะ อร่อยมากๆเลย ไม่ต้องเสียเวลามาจุดไฟจุดเตาข้างในไม่สุกข้างนอกไหม้นะคะ น่าทานไหมเอ่ย ทะดา นี่นะคะคือไก่ย่างของเราจ้า วันนี้นะคะ คุณแม่หุงข้าวเหนียวเองด้วย ซึ่งอร่อยมากนุ่มๆ แล้วก็ทานข้าวเช้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ก่อนจะไปฉีดวัคซีนค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกุ๊กนะคะในช่อง chada chalida วันนี้นะคะเราจะไปฉีดวัคซีนกันค่ะ เราก็มาเริ่มจากการแต่งหน้าเลยนะคะ อันนี้แต่งไปด้วยแล้วก็เมามอยไปด้วยนะทรามไม่รู้ของอะไรอ่ะเขาให้มาอีกทีนึง อันนี้คือรองพื้นที่ใช้นะคะ จะบอกว่า เนี่ย กุ๊กอะจองวัคซีนไปนะ นานมากกว่าจะได้ฉีดที่จริงกำหนดนะคะคือวันที่สิบกรกฎาคม แต่ว่าไม่มีวัคซีน แล้วก็เลื่อนมานะคะ ได้มาวันนี้คือวันที่สิบสิงหาค่ะ หนึ่งเดือนเต็มเลยนะคะ ที่เรารอวัคซีนกันอยู่ ซึ่งไม่รู้นะคะว่าที่ไปฉีดอ่ะ จะได้วัคซีนของอะไร เพราะว่าบางคนก็บอกว่าจะได้ของแอสตราเซเนกาสองเข็มเลย เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะ แต่บางคนก็จะบอกว่าจะได้เป็นซีโนแวคกับแอสตราเป็นซีโนแวคเข็มแรกแล้วก็ได้แอสตราเข็มสองนะคะ เราต้องไปลุ้นกันหน้างานนะคะ ว่าเราจะได้อะไร ถ้าเป็นซีโนแวคนะ เราก็จะไม่ฉีด รอไปฉีดแอสตราสองเข็ม หรือไม่นั้นก็อาจจะรอโมเดอร์นาเลย ตอนนี้นะคะ เหลือกุ๊กเป็นคนเดียวในบ้าน ที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะ พ่อแม่แล้วก็น้องได้ฉีดแล้ว เพราะว่ามีโรคประจำตัวเป็นเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะคะ ตอนนี้เหลือเราคนเดียวแล้ว ที่ยังไม่ได้ฉีด ซึ่งเรานั้นเป็นคนที่ออกจากบ้านไปซื้อของ ก็คือเราเสี่ยงสุดเลย ก็เลยอยากจะฉีดนะคะ พยายามหาช่องทางในการฉีด จองที่นู่นจองที่นี่เต็มไปหมด หมายถึงว่าจองไม่ได้นะคะ มันเต็ม จองไม่ทันเพื่อน อันนี้เราจองของไทยร่วมใจนะคะ จองไปนานมากแล้ว ซึ่งก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้น ตั้งแต่ยกเลิกครั้งที่แล้ว ว่าเลื่อนนะคะ เราต้องติดตามข่าว แล้วเข้าไปเช็คเอง เหมือนวันนี้ ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นอะที่เขาทำงาน แล้ว มันจะต้องลาก่อนหรือทำเรื่องขอลาอะไรแบบนี้นะคะ คิดว่าทุกคนอะน่าจะลำบากมาก เพราะว่าดูข่าวเมื่อเช้าของเมื่อวานตื่นมาใช่ไหมคะ ดูข่าวสรยุทธ์ช่องสาม เขาก็รวบเลย เจ็ด แปด เก้า สิบ ฉีดวันรุ่งขึ้นเลย เราก็ต้องไปเช็คสถานที่เช็คเวลานะคะ ว่าได้ตรงกับเวลาเดิมและสถานที่เดิมที่เราเคยจองไว้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าหน้างานอ่ะ คนจะเยอะไหม เพราะว่าเขารวบสามวันไว้ในวันเดียวกันเลย ว่าจะวุ่นวายขนาดไหน ไม่ใช่เป็นบางซื่อโมเดล ทุกคนมีปัญหาหรือเปล่า ถ้าใครนะคะ จองไทยร่วมใจนะคะ เข้าไปหมั่นเช็คบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีการแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้น เราต้องเข้าไปเช็คเองนะคะ ว่าของเราอะคิวจัดสรรวัคซีนมาหรือยัง ตอนที่รอก็รออย่างเลื่อนลอย เพราะว่าไม่สามารถระบุได้ ว่าเออ จะได้หรือยัง จะได้วันไหน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ส่วนโมเดอร์โมเดอร์นานั้น หลายคนก็ยังรอ ซึ่งมันไม่มีแผนที่แน่นอนอ่ะ เราก็รอโมเดอร์นานะ แต่ว่าเนื่องจากที่เราอ่ะ จะต้องออกไปตลาดทุกวัน ซื้อของใช่ไหมคะ ก็เลยคิดว่ามีอะไรก็จะฉีดก่อนดีกว่าไม่มี แต่ว่าถ้าได้ซีโนแวคอะเราก็เป็นกังวลนะคะ เพราะว่าถ้าได้ซีโนแวคเข็มแรก เข็มสองแอสตรา แล้วก็เข็มสามที่เราจะ boost อะเราจะไปไฟเซอร์โมเดอร์นาเราก็จะเป็นสามสายพันธุ์เลยเหรอหรือยังไง มันไม่อยากจะเป็นคนแรกของโลกหรือเปล่า เป็นชาติแรกของโลกที่เราต้อง match กัน มันไม่มีการวิจัยใดๆทั้งสิ้น เราจะแบบว่าเออ แก้ปัญหา ไปเรื่อยๆแบบนี้เหรอ
すごい。
ถ้าเออได้แอตตานะคะ ก็จะดี ได้แอตตาเพราะว่า หลายประเทศก็ยังใช้แอตตาไฟเซอร์ มันก็ภูมิก็จะขึ้นใช่ไหมคะแต่นี้เราผสม ซีโนแวคกับแอตตา คือแอตตามันโอเคภูมิยังขึ้นอยู่แต่ว่าซีโนแวคคนอื่นที่ไปนั่นภูมิมันไม่ขึ้นน่ะ แต่เราก็ยังต้องฉีดมัน หวังว่าจะไม่ซื้อเพิ่มนะคะ ฝากด้วยนะคะ งานแก้มนะคะวันนี้เราใช้สีชมพู คิดถึงการแต่งหน้าแล้วนะเพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะไม่ได้แต่งหน้าเลยจ้า เนี่ยเห็นไหมพอไม่ได้แต่งหน้านานๆใช่ไหมคะ เราลืมงานตาไปแล้ว ตาวันนี้นะคะเราจะแต่งง่ายๆเบสิกสุดคือสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาล และเบสิกยิ่งกว่านั้นคือใช้นิ้วจ้าไปเลยละเลง สีน้ำตาลตาเลยค่ะ ต่อไปนะคะงาน ดั้งของเราเราใช้ตัวนี้ เป็นรายได้กันค่ะ ครับ ดั้งอันน้อยนิดของเรานะคะ คลินิกทำดั้งเข้าได้นะคะ ถ้าเห็นแล้วรู้สึกสงสารเหลือเกินเธอไม่มีเลย เป็นเคสตัวอย่างที่ดีมากค่ะ ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมจะไปฉีดวัคซีนแล้ว เสื้อก็พร้อมแล้ว พรามที่เลยค่ะหมอ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าหน้างานจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเจอกัน
นี่นะคะคือบรรยากาศที่เราเข้ามานะคะ มีของขายข้างหน้าด้วยค่ะ และก็มีผู้คนมากมายนะคะ พอเข้ามาถึงนะคะ เราก็ต้องเข้าไปรับบัตรคิวค่ะ โดยส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ ให้พนักงานดูนะคะ แล้วก็รับบัตรคิวเข้ามานั่งแถวเลยค่ะ ซึ่งข้างในนะคะ อากาศถ่ายเทค่ะ แล้วก็พนักงานบริการดีมาก เรารอนะคะ รอเข้าไปข้างในเพื่อวัดความดันนะคะ อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกนะคะ พี่ๆพนักงานบริการดีพูดดีแล้วก็ให้คำแนะนำได้ค่ะ นี่คือคิวของเรานะคะ เราคิวที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ นี่นะคะ เข้าไปนะคะ เตรียมบัตรประชาชนด้วยนะคะ อันนี้คือขั้นตอนยืนยันตัวตนค่ะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ แล้วก็วัดความดันให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มาหาพี่พยาบาลเลยค่ะ พี่พยาบาลจะเป็นคนฉีดวัคซีนให้เรานะคะ ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะกุ๊กเป็นคนกลัวเข็มด้วยนะ แต่ว่าพี่พยาบาลนะคะ มือนิ่มมากๆเลยค่ะ แต่ว่า มันใช้เวลานะคะ กว่า ค่อยๆลงวัคซีนไปนะคะ ใจเต้นตึกตักตึกตักเลยค่ะ ตอนที่ฉีดไปนะคะ ไม่ได้รู้สึก เจ็บมาก เจ็บแบบทนไม่ไหวนะคะ เจ็บนิดๆเหมือนมดกัดค่ะ ทุกคนถ้ากลัวเข็มเหมือนกันนะคะ สบายใจได้เลยค่ะ ทาดาม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เอาเอกสารของเรานะคะ ไปต่อจุดสุดท้ายเลยค่ะ คือนั่งรออาการนะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อให้ความคิดเห็นนะคะ ว่าเออกระบวนการเป็นยังไง โอเคหรือเปล่า มีอะไรติชมหรือเปล่านะคะ แล้วก็นั่งดูอาการนะคะ ว่ามีอาการอะไรไหม พอครบเวลานะคะ ก็เดินออกมาได้เลยค่ะ เขาแจกไอติมวอลด้วยนะ และเรานะคะจะได้ใบรับรองว่าฉีดเข็มแรกแล้วค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กลับมาถึงก็ ทานข้าวแล้วก็พาราไปสองเม็ดนะคะ แล้วก็อาบน้ำ จะนอนพักผ่อนนะคะ ตอนที่ฉีดนะคะ ตอนที่นั่งดูอาการนะคะ จะรู้สึกว่าเวียนหัวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ จะมีอาการเหมือนแบบว่าคลื่นไส้นิดๆ เหมือนจะอ้วกจะอ้วกค่ะ แล้วก็ ไม่มีอาการอะไรค่ะ กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็ทานข้าวแล้วก็กินพาราดักเอาไว้นะคะ แล้วก็ผ่านมาสองชั่วโมง รู้สึกเริ่มหน่วงหน่วงแขนแล้วค่ะ เริ่มปวด แต่ว่าจะไม่ใช่ตรงที่ฉีดวัคซีนนะคะ จะตรงข้างล่างลงมาหน่อย นี่ ตรงที่ฉีดวัคซีนจะฉีดตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยจะเริ่มปวดปวดตรงเนี้ย เริ่มขยับแล้วปวดปวดแขน นี่คืออาการของ สองชั่วโมงผ่านมานะคะ มีเวียนหัว จะอ้วก คลื่นไส้ แล้วก็ปวดแขนค่ะ แต่เราทานพาราดักไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการเรื่อยๆ ว่าเป็นยังไงนะคะ สำหรับการฉีดแอสต้าเซเนก้าเข็มแรก ตอนนี้อาบน้ำล้างหน้า เตรียมพักผ่อนแล้วค่ะ บาย เจอกัน
อาหารเย็นวันนี้นะคะ เนื่องจากเป็นวันอังคารนะคะ น้องเลยสั่ง เค เอฟ ซี นะคะ แล้วเราก็ทำสลัดเพิ่มนะคะ แล้วก็ทานพารานอนเลยค่ะ
ทาดา วันนี้นะคะเป็นวันที่สองของเรานะคะที่ฉีดวัคซีนไปนะคะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลาสายๆแล้วนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ วันที่สองนะคะ ตื่นขึ้นมานะคะกุ๊กตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ เจ็บแขนมาก ปวดแขนมาก ไม่โดนไม่ทำอะไรนะคะ ก็ยังเจ็บเหมือนมีคนมาต่อยต่อยต่อยตรงเนี้ย เจ็บสุดๆเลยค่ะ แล้วก็มีอาการนะคะ เจ็บคอ มีน้ำมูก แล้วก็ปวดตัวไปหมดเลยค่ะ เหมือนจะมีไข้นะคะ แต่ว่าไม่มีไข้นะคะ แล้วก็ ตอนเช้านะคะ กูก็กินข้าว แล้วก็กินยาพาราเพิ่มนะคะ ทำให้ตอนสายๆนี้สามารถมาอัดคลิปบอกทุกคนได้ตอนเช้าร่างกายไม่ไหวเลยค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ก็มีอาการปวดแขนค่ะ ปวดตัวนะคะ แล้วก็ยังมีอาการเวียนหัวอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่มากนะคะ จะเป็นผลข้างเคียงในการสร้างภูมิของเราอยู่นะคะ แสดงว่าวัคซีนที่เราฉีดนั้นไป ดี หรือเปล่า เข้าข้างตัวเองไว้ก่อนนะคะ <laughs> จะมาบอกนะคะว่าเออเมื่อวานนะคะที่ไปฉีดนะคะ พี่ๆพนักงานดีมาก พูดจาดีมากเลยค่ะ เออเห็นพี่ๆเขาใส่ชุดเหมือน ชุดของมศรีปทุมนะคะ ซึ่ง เป็นการร่วมมือของมศรีปทุม และก็โรงพยาบาลตากสินนะคะ ของศูนย์ที่กูไปฉีดนะ เอ่อบริการดี สามารถสอบถามได้ถ้าสงสัยอะไรนะคะ สอบถามได้ทั้งพี่พนักงาน แล้วก็สอบถามได้ทั้งพี่พยาบาลเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็จะมาบอกนะคะที่กู เอ่อมีข้อสงสัยอะไรกูก็จะถามพี่พนักงานเขามานะคะ แล้วก็มาบอกทุกคนนะคะ ขั้นตอนการเตรียมตัวนะคะ ก็คืองดแอลกอฮอล์ งดกาแฟนะคะ แล้วก็เขาใช้เวลาสร้างภูมิเต็มที่ประมาณ สิบสี่ วันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ เอ่อ งดแอลกอฮอล์ สิบสี่ วันเลยนะคะ เพื่อให้มาสร้างภูมิให้ดีนะคะ เราจะได้มีภูมิที่สูง แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ตอนที่ไปนะคะ ทางศูนย์นะคะ มีน้ำบริการด้วยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าคนมันเยอะนะคะ เวลาดื่มน้ำอะไรก็ให้ระวัง ถอดไม่ไม่ถอดแมสให้ เอ่อเปิดข้างล่างแล้วก็ดูดเอานะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือทานน้ำเยอะๆตั้งแต่ที่บ้านไปเลยค่ะ พอออกมานะคะ เขามีไอติมวอลแจกด้วยตอนที่กุ๊กอะนั่งรอดูอาการกุ๊กมีอาการเวียนหัว มันผะอืดผะอมจะอ้วกใช่ไหมคะ แต่ว่าเป็นไม่เยอะ พอออกมานะคะ ทานไอติมรู้สึกว่าเอ่อพอได้หวานๆแล้วอาการมันดีขึ้นค่ะ นี่นะคะคืออาการวันที่สอง เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะดีขึ้นแล้วหรือว่าจะกลับไปโทรมอีก เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งกินยาไปตอนเช้า นอนมาสักพักหนึ่งเออรู้สึกอาการดีขึ้น ตอนเช้านี่คือไม่ไหวเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูอาการนะคะ ว่าจะมีอะไรอีกไหมหรือว่าหายแล้ว แล้วจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ
ทาดาวันนี้นะคะเป็นวันที่สามนะคะ หลังจากที่กุ๊กไปฉีดวัคซีนมานะคะ ตอนนี้นะคะ แขนนะคะก็มีอาการปวดนิดหน่อย เวียนหัวนิดหน่อย แต่ว่าสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้แล้วนะคะ สามารถเดินไปนู่นไปนี่แล้วก็ทานข้าวได้ปกตินะคะ และเจอกันอีกทีนะคะ วันที่สองพฤศจิกายนนะคะ ในการฉีดแอสตราเข็มที่สองนะคะ และเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้กุ๊กอาจจะพูดเยอะมาก มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง จับใจความได้บ้างนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดขอโทษไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันอัดอั้นในใจนะคะ เหมือนแบบว่า มีภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย